ใช่นี่ลูกเต้าเขาก็ให้ลูก
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
เขาก็ให้ว่าวเขาให้ปลา
บรรยากาศของคนชนบท โอ
เออ้
ย อ่อนซ้อนบ่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ
หนักอะไรสด
คลิปจ้ะ
อะไรเปลี่ยนมา
เออ
นี่เด้ไอ้เตไอ้
อ่ะโอ้
โอ้
นี่ไงโอ้ย
ล่องมัน
คือยกน้อย้แท้
โอ ย
อย่างนี้ละ
ลุงล่องมันคือน้อยคือเตี้ยแท้
ไหน ใหม่นะ
อย่านะเรียกมึงไปให้ไปกรุงเทพนะมึง
อยู่เทพไม่ใช่ ถ้าลูกสาวจะรีบกลับก็ต้องไปหาแม่ใหญ่วัน
เออ
เดี๋ยวรถกระบะไป
เฮ้ยโทรคุยกับที่มืดให้ฮู้เรื่องเด้อเขาไปเอา
น้ำค้างแห้งคัก
รู้เลย
กาแฟมาแล้วนะ
รู้เลยจ้า
ตั้งแต่เช้า
เออ
ขอสาวก็ฟัง
คนละลังละลังพอดี
โอ้ไอ้นี่สระผู้ใดนี่คือมาใหญ่แท้
มันก็คนละลังเขาเอามาให้คนละลัง
ของน้ำไงค่ะ
เหลือ
พอดี
ของน้ำไม่ได้ไหน
ปาด โอ้ย พี่น้องเอ้ยยายแดงไปอยู่กรุงเทพนั่นบ่เห็นว่าของน้ำบ้านเจ้าของใหญ่ขนาดนี้ โอ้ย อ่อนซ้อนแตะกอนของหน่อยๆหนึ่ง
แวะไปมามา
เออนั่นแหละ
อู้
ยี่สิบเก้าได้มืออื่นไม่ได้ยี่สิบแปด
ของ การพัฒนาเปลี่ยนแปลงความเจริญรุ่งเรืองของหมู่บ้านเจ้าของขนาดนี้ตัวนี้แม
เรียก เขาบอกมาแล้วว่าอันโทรบอกนะมืดเด้อให้ไปเอากาแฟมานะเอามาแกะแกะของกิน
่
อ่ะน้าติ๊กมาก็จะไปปลูกมั้นก่อนนะ
โอ
ปลูกมันก่อนนะยาย
นี่น่าเลยไอ้แต๋วมันบอกว่ามึงสิจำได้บ่
เออ ไป
บ้านเฮาของบ่คือเก่าเด้อว่าซั่น
หลังสงกรานต์ไปหลังปีใหม่นู้น
เออ แล้วก็ข้างน้าพ่อใหญ่เกียรติมึงสิจำได้บ่มันถาม โอ้จำบ่ได้แท้ๆเออมันมันเปลี่ยนไปเบิด
แล้วเนี่ยเนี่ย นั่นน่ะป้ากล้วยป้า ไปอยู่กรุงเทพนานอย่างนี้แล้วแหละ
โอ้ อืม อันนี้บ้านผู้ใดล่ะนี่
บ้านป้า
บ้าน บ้าน
ป้าบอกไง
ปองไง
เอาเรามาอยู่นี่ซั่นบ่
น้าเอื้อนดิ
โอ้เรามาอยู่ต้นนาแล้ว
ที่บ้านขายลูกแล้ว
โอ้แต่ก่อนว่านาเราอยู่ไกลนาเราก็บ่ไกลตัวนี้
เข้าเขาอะเนาะ
เขาเลี้ยงเขาไว้นะเห็นหรอ
โอ้
ของเนาะ
ไปทางใดล่ะพี่น้องทางนี้
ก็ลงไปเตือ
ว้ายคือบ่ได้เอาบูทมาละวัดเดนี่อ่ะ
อุ้ยไม่ต้องใส่มือ
หลานก็บ่มี
เอาทุกคนเตรียมพร้อมลุยเจ้าภาพลงลุยก่อน ผู้ขี้ตมขี้โคลนให้เบิ่งก่อน นี่คือสัมภาระ เก็บปูเก็บปลา ทุกคนเตรียมพร้อม เดี๋ยวไปเบิ่งปลาว่าสิมีหลายบ่
ทางเดียวเนี่ยโค้งเนี่ย
น้ำยังบ่แห้งเลย นึกว่าน้ำแห้งแล้ว สระหน่วยอย่างใหญ่เลย นั่งถ่า นั่งถ่าจับปลา นี่เนี่ยวิถีชุมชนก็เป็นอย่างนี้แหละพี่น้อง วิถีชุมชนของคนชนบท ร่วมแรงร่วมใจซอยกัน เฮ็ดหยังก็ตามว่าแต่ขอแฮงแตกบึ้มมาโลด บ่มีว่าปฏิเสธ ชุมชนสามัคคีร่วมแรงร่วมใจ อันนี้นาตั้งแต่สมัย พอสมัยแม่ข้าเจ้าเนาะ ตั้งแต่สมัยยายแดงเป็นเด็กน้อยมาเกี่ยวข้าวเอาแฮง แถบหมู่นี้เป็นป่าจิกป่าหังเบิด เดี๋ยวนี้มันบ่คือเก่าเนาะแปลนเฮ็ดเอิดเติดอยู่ แปลนคักแปลนแหน่มีแต่ป่ายูคา ต้นจิกต้นหังแทบสิบ่เหลือให้เห็นเลย ยังว่าน่ะ คนรุ่นเก่าเขาเจ้ามัก ปลูกต้นไม้ใหญ่ คนรุ่นใหม่ปลูกยูคา เป็นสินค้า หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็ตัดต้นยูคาขาย เอาส่ำนี้ก่อนยายแดงเตรียมตัวก่อนพี่น้อง อันบรรยายหลายก็ได้ มันเป็นวิถีชุมชนเว้าสู่กันฟังซื่อๆเอาส่ำนี้ก่อนเด้อบ๊ายบาย